ต้อนรับคริสต์มาสนะคะทุกคน เราจะมาสอนทุกคนนะคะทำงานกระดาษง่ายๆแบบนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะ เรานำกระดาษ เอ สี่ มา แล้วเราก็จะมาวัดนะคะทุกคน เป็นขนาดเท่านี้เลย ก็ตีเส้นนะคะ วัดขนาดตามที่เราบอกไปเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ คราวนี้นะคะ เพื่อนๆหาสิ่งของที่เป็นวงกลมนะคะ ที่ใหญ่ไม่เกินช่องสี่เหลี่ยมเราตรงนี้ หรือถ้าเพื่อนๆมีวงเวียนนะคะ ก็นำมาตีวงกลมในนี้ได้เลยค่ะ กะให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คราวนี้เราจะมาตัดกระดาษกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดตัวเส้นกลางยาวเส้นนี้เลยนะคะทุกคนคราวนี้นะคะ เราจะมาตัดตัวข้างในวงกลมนี้ออกค่ะ วิธีการตัดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับครึ่งนิดนึงนะคะ ตรง ตรงกลางนะคะทุกคน อย่างนี้ แล้วใช้กรรไกรแงบหนึ่งให้มันมีช่องนะคะทุกคน เพื่อที่เราจะได้สอดกรรไกรเข้าไปตัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเส้นที่เราขีดไว้นะคะ ก็มาพับค่ะทุกคนพับเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ คราวนี้เราจะมาตกแต่งลวดลายนะคะ ให้เป็นธีมคริสต์มาสนะคะทุกคน ซึ่งเราจะวาดเป็นเกล็ดหิมะกับตุ๊กตาหิมะนะคะ ตกแต่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาแปะกาวกันค่ะ ตรงส่วนด้านล่างนะคะ ที่มันจะมีส่วนเล็กๆยื่นออกมาตรงนี้ ให้เราทากาวลงไปนะคะ เสร็จแล้วพับตรงส่วนของข้างหน้านะคะ ลงมาแปะเรียบร้อยแล้วก็จะตั้งได้ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ เราไปเตรียมส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาวาดต้นไม้กันค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะนำตัววงกลมขนาดกับที่เราทำไปตอนแรกนะคะ มาวัดไว้แบบนี้ แล้วก็ตัดตัววงกลมออกมานะคะตัดเป็นวงกลมเรียบร้อย เราจะนำไม้บรรทัดนะคะ มาขีดเส้นกึ่งกลาง หรือเพื่อนๆสามารถพับครึ่งวงกลมได้เลยนะคะ พับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดต้นคริสต์มาสลงไป แต่เราจะวาดแค่ครึ่งของต้นนะคะ เพื่อที่เวลาเราตัดออกมาแล้ว สองข้างมันจะเท่ากันนะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะได้ต้นคริสต์มาสออกมาแบบนี้นะคะ แต่เราต้องการแบบนี้ ห้า ต้นค่ะ ซึ่งเราจะนำตัวนี้ไปเป็นแม่แบบนะคะ แล้วก็ทาบลงไปบนกระดาษ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ลากเส้นตามตัวแม่แบบให้ได้ ห้า ต้นนะคะทุกคนร่างครบ ห้า ต้นแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาลงสีให้ต้นไม้ของเรากัน เราก็จะลงเป็นสีเขียวนะคะทุกคน คราวนี้นะคะเราก็จะมาตัดต้นไม้ของเราออกเป็นห้าอัน ขอใช้เวทมนต์นิดนึง เรียบร้อยค่ะ แล้วคราวนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆพับครึ่งต้นไม้ทั้งห้าอันเลยค่ะ คราวนี้นะคะเราหยิบมาหนึ่งอัน เพราะว่าเราจะนำเส้นด้ายนะคะทุกคน มาแปะที่ข้างหลัง เพื่อไว้ให้ห้อยนะคะ แปะลงไปข้างหลังแบบนี้ ส่วนที่สกอตเทปเกินออกมานะคะ ก็นำกรรไกรตัดออก ระวังอย่าให้โดนเชือกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาติดกาวค่ะ นำต้นไม้ทั้งห้าอันนะคะ มาติดซ้อนๆซ้อนๆกันนะคะทุกคนพอแปะอันสุดท้ายเรียบร้อยนะคะ เราจะทากาวนะคะ แล้ววนให้มันมาแปะกันค่ะทุกคนพอแปะเข้ากันแบบนี้ เราก็จัดทรงนิดหน่อยนะคะ กางแฉกออกมาแบบนี้ให้สวยงาม นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย คราวนี้นะคะ เราจะนำต้นคริสต์มาสนะคะ ไปห้อยอยู่ข้างใน โดยการนำเชือกนะคะ วางเข้าไปข้างในตรงนี้ แล้วก็นำสกอตเทปมาแปะค่ะทุกคนเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ง่ายมากๆเลย